สวัสดีครับ ขุชชุตตราหญิงค่อมผู้ไม่ได้งามด้วยรูปแต่เปล่งประกายด้วยปัญญา หลังจากฟังเรื่องราวของเธอแล้วจะรู้ว่าการรู้แจ้งไม่เลือกฐานะ ไม่เลือกวรรณะ ไม่เลือกเพศ ขุชชุตตราเธอเป็นลูกสาวของแม่นมในบ้านของโคสกะเศรษฐีนะครับ โคสกะเศรษฐีเนี่ยท่านมีลูกสาวบุญธรรมนะชื่อว่านางสุมาวดีนะครับ แม่ของขุชชุตตราเนี่ยก็เป็นแม่นมให้กับนางสุมาวดีนี่แหละ ในเมืองโกสัมพีที่เล่าเหตุการณ์นี้นะครับ เป็นเมืองใหญ่1ใน6เมืองในสมัยพุทธกาลนะ ที่โกสัมพีเนี่ยจะมีตระกูลเศรษฐีใหญ่นะอยู่3ตระกูลครับ ตระกูลที่1ก็คือตระกูลของโคสกะเศรษฐีท่านนี้แหละครับ ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างวัดโคสิตารามนะครับ และท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นด้วยนะ เป็นโสดาบัน ตระกูลที่2เนี่ยมีชื่อว่ากุกกตะเศรษฐี เป็นผู้สร้างวัดกุกกตารามที่เมืองโกสัมพีนี่แหละ ตระกูลเศรษฐีที่3มีชื่อว่าปาวาริกะเศรษฐี ผู้ซึ่งสร้างวัดปาวาริการามที่เมืองโกสัมพีนี่แหละ แต่ว่าวัดใหญ่ทั้ง3แห่งเนี่ยอยู่คนละมุมเมืองนะ เพราะว่าเมืองโกสัมพีเนี่ยตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำนะครับ เป็นเมืองท่าค้าขายนะริมแม่น้ำ เหตุการณ์สำคัญจะเริ่มขึ้นเมื่อโคสกะเศรษฐีเนี่ยได้มอบลูกสาวของท่านเนี่ยก็คือนางสุมาวดีเนี่ยไปอภิเษกสมรสกับพระเจ้าอุเทนซึ่งเป็นกษัตริย์ของเมืองโกสัมพีเนี่ยครับ ตอนที่นางเดินทางเข้าไปอยู่ในวังนะ ก็ได้เดินทางไปพร้อมกับบริวารเนี่ย500 คนจากบ้านของโคสกะเศรษฐีนี่แหละ นางขุชชุตตรานะครับ ซึ่งเป็นหญิงหลังค่อมเนี่ยก็ได้เดินทางไปด้วยนะ หลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์ก็จะมาเล่าว่านางขุชชุตตราเนี่ยได้ทำหน้าที่ให้กับพระเจ้าอุเทนครับโดยการไปซื้อดอกไม้นะครับ ที่บ้านของนายสุมนะมาลานะครับ นายสุมนะมาลาเนี่ยเขามีชื่อเสียงมากเลยนะที่โกสัมพีนะ ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยก็คือนักจัดสวนนะครับหรือ landscaper หรือถ้าเป็นในบ้านจะเป็นมัณฑนากรตกแต่งภายในใช่ไหมแต่เขาเนี่ยคือนักจัดสวนอันดับหนึ่งของเมืองนั้นเลยนะเขาจึงมีหน้าที่เนี่ยรับใช้เศรษฐีทั้ง3ตระกูลก็คือไปดูแลการจัดสวนด้วย ทุกๆวันเนี่ยนางขุชชุตตราเนี่ยเขาจะได้เงินวันละ8กหาปณะนะครับจากพระเจ้าอุเทนไปซื้อดอกไม้ที่สวนของนายสุมาณะท่านนี่แหละ ฉายาของนายสุมาณะนะก็คือสุมาณะมาลาการนะครับ นักจัดสวนที่ชื่อสุมาณะนะครับ สุมาณะมาลาการนี่คือฉายาของเขาที่รู้กันในหมู่ไฮโซหมู่เซเลบริตี้ของเมืองโกสัมพีนะ ทุกๆวันนะครับนางขุชชุตตราเนี่ยก็จะนำดอกไม้จากสวนของนายสุมาณะเนี่ยไปตกแต่งในพระตำหนักในวังให้กับพระเจ้าอุเทนนะครับ โดยที่ทุกๆวันนะครับ เงิน8กหาปณะเนี่ยนางจะเก็บไว้กับตัวเองนะครับ4กหาปณะนะครับ แล้วก็จะซื้อดอกไม้เพียง4กหาปณะเท่านั้นนะ ไม่มีใครรู้นะ มีนางรู้คนเดียวนะ จนมาวันหนึ่งนะครับ เป็นช่วงเวลา จะเข้าพรรษาแล้วนะพระพุทธเจ้าและหมู่สงฆ์นะครับโดยมีพระอานนท์เนี่ยเป็นพระอุปถากก็เดินทางมาด้วยนะจากสาวัตถีนะมาที่โกสัมพีเพื่อที่จะประทับ สั่งสอนเวไนยสัตว์เนี่ยสั่งสอนผู้คนนะครับ เป็นเวลา3เดือนนะในเข้าพรรษาเนี่ยก็จะทรงเปลี่ยนวัดประทับไปเรื่อยๆนะทั้งวัดของโคสกาเศรษฐีวัด ของกุกตะเศรษฐีวัดของปาราชิกาเศรษฐีเนี่ยท่านก็จะสลับไปนะเพื่อให้เป็นมงคลครับต่อผู้ที่สร้างวัดถวายนะครับมีอยู่วันหนึ่งนะครับนางขุชชุตตราเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมก็คือรับเงิน8กหาปณะเนี่ยแล้วก็เดินทางมาที่สวนของนายสุมาณะเนี่ย แต่ว่านายสุมาณะเนี่ยเขาวุ่นวายมากเลยนะกับการจัดเตรียมงานอะไรสักอย่างเนี่ย นางขุชชุตตราก็ถามว่าท่านสุมาณะท่านมีเรื่องยุ่งอะไรวันนี้นะเรามาซื้อดอกไม้ สุมาณะบอกว่าขุชชุตตราเธอรอก่อนได้ไหม เรากำลังจัดเตรียมงานเพราะว่าวันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะมา เสวยภัตตาหาร เช้านะครับที่บ้านของเรา นางขุชชุตตราก็รับคำนะครับได้เลยเขาก็ไปช่วยนายสุมาณะเนี่ยจัดดอกไม้จัดสถานที่จัดอาสนะต่างๆต้อนรับคณะของพระพุทธเจ้านะ ถ้าเราศึกษาจากพระอรรถกถาช่วงนี้เราจะรู้ว่านางขุชชุตตราเนี่ยออกจากวังตั้งแต่เช้ามืดเลยนะเพราะว่าจะต้องเป็นเวลาก่อนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยจะเสด็จออกจากวัดโฆสิตารามนะมาเสวยภัตตาหารที่บ้านของนายสุมาณะนี่นะ ทำไมนายสุมาณะ ผู้ซึ่งเป็นนักจัดสวนนะถึงมีโอกาสได้ ถวายงานที่ยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้นะเพราะว่าเขารับใช้เศรษฐีทั้ง3ตระกูลมานานนะ วันหนึ่งเขาก็เลยไปขอโอกาสนะครับกับเศรษฐีทั้งสามว่าขอโอกาสให้ กับผมเนี่ยได้มีโอกาสถวายภัตตาหารแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหมู่สงฆ์ที่บ้านของข้าพเจ้าได้เถิดอย่างนี้นะเศรษฐีเขาก็อนุญาตนะครับ นางขุชชุตตราเนี่ยก็ได้ช่วยนายสุมาณะนะอย่างสนิทสนมนะเพราะว่าเขามาซื้อดอกไม้ทุกวันนะก็ซีกันแล้วนะ พอถึงเวลาที่พระพุทธเจ้ามาเสวยภัตตาหารนะครับนางขุชชุตตราก็อยู่นั่งรอฟังธรรมด้วยนะเพราะว่านายสุมาณะบอกว่าอย่าเพิ่งกลับวังเลยเดี๋ยวรอฟังธรรมพระพุทธเจ้าก่อน ท่านฉันเสร็จแล้วก็จะแสดงธรรมให้ฟังนางขุชชุตตราก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งน่าสนใจนะเพราะว่านางไม่เคยฟังธรรมมาก่อนครับ หลังจาก พระพุทธเจ้าเนี่ยและหมู่สงฆ์ได้เสวยภัตตาหารเสร็จแล้วนะท่านก็แสดงธรรมให้ฟังนะครับ นางขุชชุตตราเนี่ยก็น้อมใจตามพระธรรมที่พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสสอนไปเรื่อยๆนะ จนบรรลุโสดาบันเลยตรงนั้นเลยนะครับจากนั้นนะครับนางก็กลับมาในวังนะ แล้วก็หอบดอกไม้เนี่ย มามากกว่าเดิมนะครับ พอมาถึงที่พระตำหนักของพระมเหสีแล้วนะนางสุมาวดีนะ พระนางสุมาวดีก็ถามว่าขุชชุตตราวันนี้ทำไมดอกไม้มากกว่าทุกๆวันเขามีการมอบเป็นของพิเศษมากกว่าทุกๆวันหรือ นางขุชชุตตราก็ได้อธิบายให้ฟังว่าทุกๆวันเนี่ยนางได้ใช้เงินซื้อดอกไม้เพียง4กหาปณะแล้วนางก็จะเก็บไว้เพียง4กหาปณะแต่วันนี้นางใช้เงิน8กหาปณะในการซื้อดอกไม้ดอกไม้จึงมากกว่าทุกๆวัน พระนางสุมาวดีฟังแล้วก็เลยถามว่า แล้วทำไมวันนี้นางขุชชุตตราถึงใช้เงิน8กหาปณะซื้อดอกไม้ทั้งหมดเลยทำไมไม่เก็บไว้เอง4กหาปณะเหมือนที่เคยทำทุกๆวัน ในพระอรรถกถาอธิบายว่าพระนางสุมาวดีไม่ได้ถือโกรธอะไรเลยนะนางก็ฟังเฉยๆแต่นางอยากรู้เหตุผลว่าทำไมนางขุชชุตตราถึงเปลี่ยนไปเลยนะวันนี้นางขุชชุตตราก็เลยได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านนาย สุมนามาลานะครับว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จมารับภัตตาหารเช้าแล้วนางเนี่ยก็ได้ช่วยจัดเตรียมงานและได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าทำให้เกิดความเข้าใจว่าการสร้างกรรมชั่วเนี่ยก็จะได้รับผลของกรรมชั่วนะตอบแทนนะไม่วันนี้ก็วันต่อๆไป นางก็เลยจะไม่ทำเรื่องแบบนั้นอีกเพราะว่าเข้าใจสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนแล้วนะ นางก็เลยใช้เงินทั้ง8กหาปณะเนี่ยซื้อดอกไม้แล้วก็มาจัดสวนจัดแจกันต่างๆเนี่ยให้กับพระตำหนักของ พระนางสุมาวดีแล้วก็บริเวณรอบๆราชวังนะพระนางสุมาวดีได้ยินดังนั้นก็เกิดความสนใจนะครับว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนอะไรนะก็บอกกับนางขุชชุตตราว่าไหนเธอลอง เล่าเรื่องที่พระพุทธเจ้าสอนซิว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พระนางสุมาวดีก็ได้เรียกบริวารทั้ง500นะมานั่งฟังด้วยนะครับในพระอรรถกถาเล่าว่า ตอนที่พระนางสามาวดีเนี่ยขอให้นางแสดงธรรมให้ฟังนะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนอะไรนะนางบอกว่า เดี๋ยวขอเวลาไปอาบน้ำชำระร่างกายและแต่งกายให้สะอาดเหมาะสมตามแต่ฐานะก่อน ก็คือนาง จะถึงบทบาทการแสดงธรรมนางก็ไปอาบน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวให้สะอาดนะครับแล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่ ดูเหมาะสมกว่าตอนเช้าที่ไปซื้อดอกไม้นะแล้วนางก็แสดงธรรมในพระอรรถกถาอธิบายว่ามีการปูอาสนะให้สูงขึ้นมา สูงกว่าผู้ที่นั่งฟังการแสดงธรรมนะแสดงว่านางขุชชุตตราเนี่ย พร้อมแล้วนะสำหรับการ ให้ความรู้จริงๆนะเป็นอาจารย์แล้วนะเป็นเซนเซแล้วนะเป็นอาจารย์เซนแล้ว ถ้าเราคิดตามนะใน บทนี้นะของพระอรรถกถานะเราจะรู้ว่าการแสดงธรรมของนางขุชชุตตราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปด้วยพลังนะความลึกซึ้งไปสู่ ผู้ที่รับฟังนะ ถ้าเรามองจากมุมของผู้ฟังธรรมแสดงว่าทุกคนพร้อมเหมือนกันนะภาชนะที่คว่ำอยู่ถูกเปิดให้หงายขึ้น ที่ที่มืดถูกจุดประทีปนะแสงก็สว่าง ทุกอย่างเนี่ยกลมกลืนไปหมดเลยนะไม่มีความบังเอิญนะครับในพุทธศาสนานะ นางขุชชุตตราเนี่ยก็ได้แสดงธรรมนะครับ ให้กับพระนางสุมาวดีและบริวาร500คนเนี่ยฟัง ปรากฏว่า พระนางสุมาวดีและ บริวาร500คนเนี่ยบรรลุโสดาบันเลยนะครับ จากนั้นนะครับพระนางสุมาวดีก็ได้บอกนางขุชชุตตราว่า จากนี้ไปนะเธอจะต้องมีหน้าที่ ไปฟังธรรมที่วัด ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยประทับอยู่ในโกสัมพีนี่แหละในตอนเช้าของการออกไปซื้อดอกไม้นะแล้วก็กลับมาแล้วก็มาเล่าให้พระนางและบริวารฟังนะว่า วันนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยเทศเรื่องอะไรนะครับนางขุชชุตตราเนี่ยก็ได้ทำเรื่องแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับจนวันหนึ่งนะ พระนางสุมาวดีเนี่ยได้เปลี่ยนสถานะของนางขุชชุตตราเนี่ยจากหญิงรับใช้หรือว่านางทาสีเนี่ยครับ ให้เป็นอาจารย์เลยนะเพราะว่าสามารถสอนธรรมได้ครับสามารถแสดงธรรมได้ ให้เหมือนกับที่พระพุทธเจ้านะตรัสสอนในตอนเช้านะครับ เรื่องราวอันนี้นะครับ ทราบถึงพระพุทธเจ้านะเพราะว่าท่านก็เห็นนางขุชชุตตราเนี่ยมาฟังธรรมที่วัดทุกวันใช่ไหมเพราะว่ามีอยู่3วัดใหญ่ในโกสัมพีท่านก็จะเปลี่ยนแปลพระราชฐานไปประทับ ให้ครบ3วัด นางขุชชุตตราเนี่ยก็จะไปฟังทุกวันเนี่ย เหตุการณ์เนี่ยเล่าเรื่องว่าเกิดขึ้นในช่วงเข้าพรรษาก็คือฤดูฝนครับ3เดือนนะนางขุชชุตตราเนี่ย มีสติปัญญาสูงมากครับสามารถจำคำที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยได้ทั้งหมดเลยแล้วกลับไปเล่าให้พระนางสุมาวดีและบริวาร500คนฟังนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ทราบว่าพระนางสุมาวดีและบริวาร500เนี่ยได้บรรลุโสดาบันนะรวมทั้งนางขุชชุตตราด้วยเนี่ยเพราะว่าท่านมีพระญาณอย่างทราบเรื่องราวของวาระจิตของหมู่สัตว์ใช่ไหมท่านก็ได้แต่งตั้งให้ นางขุชชุตตราเนี่ยได้เป็นเอตทัคคะ ด้านผู้เลิศในการแสดงธรรมนะครับไม่ธรรมดานะนางขุชชุตตราเนี่ย การต่อมานะครับหลังจากเหตุการณ์ที่พระสัมมาสัมพุทธะได้แต่งตั้งนาง ขุชชุตตราให้เป็นเอตทัคคะด้านเป็นผู้เลิศในการแสดงธรรมแล้วนะ หมู่สงฆ์สาวกเนี่ยหลายๆท่านก็ได้เกิดความสงสัยในบุพกรรมนะครับของนางขุชชุตตราก็ได้ตรัสถามพระพุทธองค์นะครับว่า ด้วยบุพกรรมอันใดของนางขุชชุตตรานะครับทำให้เธอเกิดมาเป็นหญิงหลังค่อมพระพุทธเจ้าก็เลยตรัส อธิบายเรื่องบุพกรรมให้ทราบนะครับว่ามีอยู่การหนึ่งนะ ในอดีตชาตินะ นางขุชชุตตราเนี่ย เขาเกิดเป็นสาวชาววังนะครับ วันนั้นนะครับมีพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านมารับภัตตาหารเช้านะครับมารับบิณฑบาตนะที่ในวังนะ แต่ว่าลักษณะของพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านนั้นนะท่านมีลักษณะหลังของท่านเนี่ยค่อมเล็กน้อยนะครับในขณะที่ท่านมารับบิณฑบาตในวังนะครับ นางขุชชุตตราซึ่งเป็นสาวชาววังในภพชาตินั้นนะ ด้วยความเป็นวัยรุ่นนะครับอายุ 15-16 นางก็เกิดความคึกคะนองนะก็ได้แสดงกริยานะครับเลียนแบบหลังค่อมของพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้หัวเราะเยาะนะครับใน ความไม่สมบูรณ์ของหลังของพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับ ด้วยบุพกรรมอันนั้นแหละทำให้นาง เกิดมาเนี่ยเป็นหญิงหลังค่อมนะครับ ลูกศิษย์สาวกนะครับก็ได้ถามว่าด้วยบุพกรรมอันใดของนางขุชชุตตรา ทำให้นางเกิดมาเป็นนางทาสีของคนอื่นนะครับนางทาสีก็คือนางทาส พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสอธิบายบุพกรรมนะครับว่าในสมัยอดีตชาติของนางเนี่ยในสมัยพระพุทธเจ้าวิปัสสีนะครับที่กรุงพาราณสี นางขุชชุตตราเนี่ย ได้เกิดเป็นลูกของเศรษฐีแห่งกรุงพาราณสีนะครับและมีญาติเป็นภิกษุณีนะแต่ภิกษุณีท่านนั้นน่ะ เป็น ภิกษุณีพระอรหันต์นะครับมีวันหนึ่งนะภิกษุณีพระอรหันต์เนี่ยได้มาเยี่ยมนะครับที่บ้านของนางนะนางเนี่ยกำลังแต่งตัวแต่งหน้าอยู่นะครับนางก็ได้ไหว้วานนะครับให้ภิกษุณีท่านเนี่ยหยิบตะกร้าใส่เครื่องประดับของนางเนี่ยมาให้นะครับภิกษุณีท่านนั้นนะครับ ท่านได้คิดแล้วนะว่าถ้าหากว่าปฏิเสธการหยิบตะกร้าที่ใส่เครื่องประดับเนี่ยให้กับนางขุชชุตตรานะ นางก็จะโกรธนะครับด้วยอารมณ์ของโมหะและความโกรธหลังจากทำกละในภพนี้ก็จะต้องไปเกิดในอบายภูมินะครับ แต่ว่าภิกษุณีท่านนั้นนะก็คิดว่า ถ้าหยิบ ตะกร้าใส่เครื่องประดับนี้ให้กับนางนะครับ ก็จะเป็นกรรมที่เบากว่า คือ นางจะต้องไปชดใช้กรรมโดยการเกิดเป็นหญิงรับใช้ในตระกูลอื่นครับ เพราะผลกรรมอันนี้นะที่เธอใช้พระอรหันต์ให้ทำงานให้นะครับ ภิกษุณีท่านนั้นก็เลยเลือกที่จะหยิบตะกร้าใส่เครื่องประดับให้นาง และในภพเดียวกันนั่นแหละ ก็จะมีเรื่องอีกอันหนึ่งนะ ถัดมานะครับ พระสงฆ์สาวกก็ได้ถามต่อว่า และกรรมอันใดของนางนะที่ทำให้เกิดมาเป็นผู้มีสติปัญญาสูงมาก สามารถจดจำพระธรรมนะครับได้หมดเลยนะที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนใน3เดือนนะในเข้าพรรษานั้นนะและสามารถแสดงธรรมให้กับผู้อื่น อย่างเข้าใจได้เลยโดยที่กลุ่มบุคคลเหล่านั้นไม่ต้องมาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเองเลยนะนางไปถ่ายทอดต่อได้ พระพุทธเจ้าตรัสอธิบายว่า ในภพชาติเดียวกันนั่นแหละ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ นางได้ไปเดินเล่นในเมืองนะครับตอนเช้านะและได้เห็นพระอรหันต์รูปหนึ่งนะครับ ท่านได้รับบิณฑบาตจากพระราชานะครับ ที่หน้าพระราชวังนะแต่ว่าอาหารที่พระราชาใส่ในบาตรนะ เป็นข้าวปายาสที่กำลังร้อนมากเลยนะพระราชาเนี่ยตักใส่ในบาตรของท่านครับ แล้วท่านร้อนนะท่านก็พยายามสลับมือนะครับในการรองบาตรนะนางขุชชุตตราเนี่ยเห็นดังนั้นนะครับ นางก็รีบเดินไปที่กลุ่มพระอรหันต์ท่านนั้นนะครับ นางก็รีบถอดกำไลของนางเนี่ย มอบให้กับ พระอรหันต์นะครับ เพื่อที่จะรองก้นบาตรครับ เพื่อที่จะไม่ให้มือเนี่ยสัมผัสก้นบาตรโดยตรงนะ เพราะว่าข้าวปายาสอันนั้นร้อนมากเพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆเลย ด้วยบุพกรรมอันนี้ทำให้ส่งผลชาติเนี่ยนางเป็นผู้ที่มีสติปัญญาสูงมากในการทรงจำพระธรรมวินัยนะครับ เหตุการณ์เนี่ยถูกจารึกเป็นเรื่องสำคัญเลยในพระไตรปิฎกนะเพราะว่าเรื่องราวของนางขุชชุตตราเนี่ย มีความสำคัญมากๆเลย ซึ่งจะเป็นเรื่องที่สอนใจให้กับผู้ที่เรียนธรรมะของพระพุทธเจ้านะว่า แม้แต่นางขุชชุตตราเนี่ยก็สามารถฟังธรรมแล้วก็เข้าใจได้นะครับ ถ้าเราโยงเรื่องราวของนางขุชชุตตรามาเปรียบเทียบกับแนวพุทธศาสนานิกายเซนนะครับ ก็จะได้หลายเรื่องเลยนะที่เป็นคติสอนใจนะ อย่างเช่น นางขุชชุตตราเนี่ยสามารถ บรรลุธรรมเนี่ยรู้แจ้งแบบตรงเลยนะแบบเซนเลยคือเรียนจากใจถึงใจเลย เพราะว่าในยุคพุทธกาลเนี่ย จะมี เฉพาะ ชนชั้นปกครองนะที่ได้เรียนหนังสือนะเพราะฉะนั้นนางขุชชุตตราเนี่ยต้องไม่รู้หนังสือแน่นอน แต่ว่านางฟังธรรมของพระพุทธเจ้าและน้อมจิตไปเนี่ยเรียนจากใจสู่ใจแบบเซนเลยเซนไม่ต้องการพิธีรีตอง ไม่ต้องการตัวหนังสือไม่ต้องการอะไรเลย แต่ต้องการเข้าไปสู่สภาวะ รู้แจ้งแบบตรงเนี่ยนางขุชชุตตราเนี่ย เข้าอยู่ในลักษณะของการสอนแบบเซนเลยนะ ที่ทางนิกายเซนนะเขาเรียกว่ารู้แท้ เรื่องราวทุกเรื่องเลยนะที่ถูกบันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ ไม่มีเรื่องไหนเลยนะที่จะไม่สำคัญครับ เรื่องของนางขุชชุตตราเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะเพราะว่า ถ้าเราลองมาคิดดูนะนางขุชชุตตราเนี่ย เขาเกิดในฐานะต่ำใช่ไหม ไม่รู้หนังสือนะแต่ว่าสามารถฟังธรรมของพระพุทธเจ้า และสามารถเข้าใจแล้วยังมาถ่ายทอดให้กับผู้อื่นเข้าใจได้อีก หมายความว่านางขุชชุตตราเนี่ย สามารถเปลี่ยนสถานภาพจากผู้ฟังธรรมแล้วก็มาเป็นผู้แสดงธรรม จนพระพุทธเจ้าเนี่ยแต่งตั้งให้เธอเป็นเอตทัคคะด้าน อุบาสิกา เป็นผู้เลิศในการแสดงธรรมแล้วในวังนะเธอยังได้รับสถานะเปลี่ยนจากนางทาสีหรือนางทาสเนี่ยให้เป็นอาจารย์ ถ้าเป็นยุคต่อมานะจนพุทธศาสนาเนี่ยเดินทางไปจีนใช่ไหมแล้วก็การเผยแผ่แบบเซนเนี่ยได้รับความนิยม ก็เท่ากับว่านางขุชชุตตราเนี่ยเป็นอาจารย์เซนได้เลยนะ <laughs> ที่มาสอนเซนในวังของพระเจ้าอุเทนนะ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดอันหนึ่งของนางขุชชุตตราก็คือ การที่นางสามารถไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า แล้วก็จัดเรียงหมวดหมู่ในสติปัญญาในหัวสมองของนางนะ แล้วก็ เรียงลำดับธรรมที่นางจะถ่ายทอดให้กับนางสามาวดีและบริวาร500คน นำไปถ่ายทอดและสามารถทำให้ทุกคนเนี่ย รู้ธรรมได้นะเป็นสิ่งที่ ในพุทธศาสนานะท่านเรียกว่าปัจจัตตังเวทิตโพนะครับวิญญูหิติก็คือเป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนอันนี้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเลยนะสำหรับในยุคนั้นนะอย่างในยุคของเราเนี่ยเราเขียนหนังสือได้เราอ่านหนังสือได้ใช่ไหมแต่ยุคของนางขุชชุตตราเนี่ยมีเฉพาะคนบางกลุ่มเท่านั้นนะที่สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ในยุคสมัยนี้นะผู้รู้มากมายในพุทธศาสนานะเขาตอบคำถามได้อย่างฉะฉานนะไม่ได้หมายความว่าเขารู้แจ้งก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่เพราะว่ายุคของเราเนี่ยมันมีกระบวนการเรียนมากมายนะที่สะสมคำตอบเอาไว้อะสำหรับรอคำถามอันนั้นนะ พอมีคำถามอย่างนี้มาเอารู้แล้วเพราะมีคำตอบไปแล้วตอบถามตอบถามตอบแต่ว่าในยุคของนางขุชชุตตรานางเนี่ยไม่ได้สามารถเขียนหนังสือได้ไม่สามารถอ่านหนังสือได้เพราะฉะนั้นการรู้ของนางเนี่ย คือรู้แจ้งเลยรู้โดยสติปัญญาแล้วก็บุญบารมีที่สั่งสมมาเหมือนที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอธิบายให้พระสาวกฟังเรื่องอดีตชาติของนางนะ วันนี้นะขอขอบคุณมากที่รับฟังจนจบรายการนะครับขอจากกันไปด้วยพุทธสุภาษิตสัพพทานังธรรมทานังเชตนาติการให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงขอบคุณมากครับ